แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 นะครับ วันนี้ได้เด่น 8 รอง 0 ตัวเน้น 84 กับ 01 ครับผม เด่น 8 รอง 0 เน้น 84 กับ 01 รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับผม ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผมส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปทางฮานอยครับผมก็สรุปผลนะครับผมมาสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนครับ สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมครับเฉพาะกิจ 4:30 พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผมประจำวันที่ 1 พฤษภาคม 2568 ครับ วานแอดให้เด่น4รอง 6 ครับผม3ตัว 945 กับ 166 นะครับผม2ตัว 45 46 49 61 62 66 แล้วก็ 95 ครับผม ผลปรากฏว่ารอบเฉพาะกิจนะครับผม 4:30 ครับ258 กับ 14 ครับผมรอบนี้ก็ได้วิ่งรูด4ครับผมวิ่งรูด4ล่างนะครับผม รอบพิเศษครับผมพิเศษ 5:30 นะครับผม363 กับ 28 ครับก็ได้วิ่งรูด6บนครับผม วิ่งรูด6บนนะครับผม รอบปกติครับผม6โมงครึ่งครับ031กับ71ครับผมก็หลุดไปครับผม VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม200กับ58ก็หลุดไปครับผมสรุปครับผมได้แค่วิ่งรูด2รอบนะครับผมได้แค่วิ่งรูด2รอบเองวันนี้สำหรับสายเจาะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม มาว่ากันวันนี้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ในทางฮานอยครับผมนอยรวมนะครับผมเฉพาะกิจ4โมงครึ่งพิเศษ5โมงครึ่งปกติ6โมงครึ่งแล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่2พฤษภาคม 2568 นะครับ สำหรับวันนี้ครับ2พฤษภาคม 2568 ก็จะมีรัฐบาลไทยออกรางวัลด้วยนะครับผมรัฐบาลไทยออกผลรางวัลด้วยครับสำหรับท่านไหนที่ยังไม่มีแนวทางนะครับผมเดี๋ยวอาจารย์เย่จะปักลิงก์แนวทางรัฐบาลไทยไว้ในคอมเมนต์นะครับผมสำหรับท่านไหนที่ยังไม่มีแนวทางก็เข้าไปรับฟังรับชมกันได้นะครับผมจะปักลิงก์ไว้ ในคอมเมนต์ครับผม สำหรับแนวทางฮานอยในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น8ครับผม เด่น8รองเป็น0นะครับ เด่น8รอง0ครับผม เด่น3ตัวครับผม เด่น3ตัววันนี้ได้284ครับผม ส่วนรอง3ตัววันนี้นะครับผม301ครับ ต่อไปก็จะเป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผมเราก็จะเอา284ครับผม3ตัวเด่นครับแล้วก็301ครับผม3ตัวรองนะครับผมมาตัดครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น8รอง0ครับผมเด่นรองรวมกัน80นะครับ เด่น8ครับผมเด่น8เด่น3ตัว284ครับผม ก็จะตัด2ตัวเด่นได้82ครับผม84ครับ82เราก็จะแปลงเป็น88ด้วยนะครับผม8 2ตัวครับผม ต่อไปเป็นรองนะครับผมต่อไปเป็นรองรอง0ครับผมรอง3ตัว301ครับผมก็จะตัด2ตัวรองได้01ครับผม01กับ03นะครับ ตัวกันครับผมวันนี้ตัวกันจากชุดเด่นก็จะเป็น24ครับผม24เราก็จะแปลง24เป็น44ด้วยนะครับผม4 2ตัวครับ แล้วก็จะมีตัวกันจากชุดรองด้วยครับผม31ครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยครับผม น้อยรวมนะครับเฉพาะกิจครับผม 4:30 พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 ครับ วันนี้ได้เด่น8รอง0ครับผม เด่น3ตัว2 8 4รอง3ตัว3 0 1ครับผม เด่น8รอง0นะครับผมเด่น3ตัว2 8 4รอง3ตัว3 0 1ครับผม เด่น2ตัวครับผม80 82 84 88รอง2ตัว01 03ตัวกันเป็น24 44แล้วก็31ครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่น2ตัวครับ80 82 84 88รอง2ตัว01 03ตัวกันเป็น24 44แล้วก็31ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น8รอง0นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น8รอง0ก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่84ครับผม84กับ01นะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่84กับ01ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ